ดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอีสานบ้านเอ็งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาพบกับบรรยากาศฝนตก โคราชฝนตกแรงมากครับ อ่าเลยมาลอง นี่ครับ ที่ดักกุ้ง มาลองดักปูดู ตอนนี้ ปูแถวบ้านโลละร้อยครับ ราคาดีมากก็เลยจะลองดูว่า จะติดไหม เอาเป็นที่ดักกุ้งนะครับ มาลองใส่ดู เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นนี่ครับ มาดูใกล้ๆเป็นเนื้อไก่ครับ โครงไก่กระดูก
โครงไก่ครับโครงไก่สับ
กระดูกตาม โลตัสหรือเซเว่นนะครับ
รถขายครับผม
แถวบ้านนี่ครับสับให้เป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็เอาไปใส่
นี่ครับ มัดใส่ข้างในครับนี่
ใส่ครับ มาใส่ข้างใน
ลองดูครับ ตอนเช้าว่าจะเป็นยังไง ก็ใส่ไม้นามันอย่างนี้ครับ นาน้ำท่วมครับผม ก็ ประสบปัญหาน้ำท่วม แต่อาจจะลดครับ ประมาณสี่ห้าวันก็น่าจะลดครับ ตอนนี้ถึงยอดข้าวแล้วครับ ลองดูกันครับ ก็ไม่เคยดักนะครับ ลองดูครับว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้มาสองคนครับผม ผมถือกล้องครับ บอมอีสานบ้านเองครับ แล้วก็อีกคนเซียนหนานอีสานบ้านเองครับผม ก็นี่เลยครับ มากับรถสาเล้งครับ รถพ่วง
หัวใจ
รถคู่ใจครับ ก็สภาพทาง เดี๋ยวจะให้ดูทางขามไปครับผม ต้องรอดูครับ นี่ อันนี้ใส่เหยื่อแล้วก็จะดักตรงนี้ครับ แล้วก็จะดักยาวไปนู่นครับไปเรื่อยๆเรารอดูตอนเช้านะครับ พอดีจะยามตอนเช้านะครับรอดูว่าจะได้หรือเปล่า ก็จะยาวตามคลองไปเรื่อยๆครับ รอดูตอนเช้าจะได้หรือเปล่า
วันนี้วันนี้ก็เอามา เอามายี่สิบอัน
เอามายี่สิบอันครับนี่ ก็พอดีน้ำท่วมครับ ดักกุ้งไม่ได้ ลองเอาไปดักปูครับว่ามันจะเป็นยังไง พอดีเห็นปูเยอะน้ำขึ้น นี่ก็นาน้ำท่วมครับ เราจะลองดักไว้ตอนเช้ามารอลุ้นด้วยกันครับเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศตอนดัก แล้วก็ดูบรรยากาศตอนเช้าตอนยามครับผม โอเคครับ ดูไปด้วยกันครับ เอาใส่นี่ครับ กดกดลง ให้มันจมมันดักกุ้งแหละ นี่เป็นเหมือนดักกุ้งเลยครับ กดให้มันจมลงสักหน่อยนึงครับ นี่อันแรก อันแรกแหกหมานครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็ดูหน้าตาคนดักไว้ครับ มาไม่หมาน โอเคครับเราก็จะเลี้ยวรถ กลับคืนไปดักยาวไปนู่นครับ ตามคลองไปนู่น กลับคืน ไปติดติดหมู่บ้านนะครับ โอเคครับผม อันแรกก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย รอดูหลังที่สองที่สามไปเรื่อยๆครับ ฝนตกทุกวันเลยครับผมอยู่นี่ พายุเข้า โอเคครับ ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เห็นหมายแล้วครับนี่ครับนาว่างๆมา
เอาเองจับ
ผัดกันดักครับ
ผัดกันดักครับผม
มีน้ำลึก โอ้ติด ไม่ได้ดักนาน น้ำติดผ้านะ
นี่ครับหมายของเรา จะเป็น พื้นที่นาที่ ข้าวไม่เกิดนะครับ แถวบ้านเรียกว่าเดินครับ ภาษาโคราชเดิน หลังนี้จะเป็น เซียนบอมนะครับ
หมานอยู่แล้วครับ คนหมานครับ เนี่ยเนี่ย ท่วมหัวแล้ว ให้มันตกเป็ดว่ะ มีคนมาตกเป็ด โอ้น้ำลึกครับ เลยเดี๋ยวครับทำเลดี ทำเลทอง
ทำเลทองอีกแล้ว
ทำเลทองครับ เดิน เดินดีครับ ภาษาคนล่าเรียกเดิน
เดินภาษาโคราชครับ
ตกเบ็ดก็ไม่กู้ครับ อันตรายครับแบบนี้ มือไม่เป็นเซียน มือ ไม่ใช่มืออาชีพครับแบบนี้ เรียกว่าเซียนกระจอก ไปครับไม้ต่อไป ไปเรื่อยๆ
นี่นะครับ วิธีการใส่เหยื่อ เอาโครงไก่มาแล้วก็ยาง
ตัดไปตรงกลางครับ
วัดไว้ตรงกลางครับ ใส่ตรงนี้
พอดีฝนตกนะครับกล้องอาจจะมัวเล็กน้อย โอ้เดินอ้อมไปตรงมีทาง ลงไปนี่ก็ ใส่ตามช่องนานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าต้องรอดูตอนเช้านะครับผม
น้ำใบ
ดูตามที่นาว่างๆนะครับ ได้ไหม หาช่องแหวกช่อง หาช่องแบบ นี่แหละแหวกแหวก หญ้าเยอะครับผม ทำที่ดาที่วางก่อนครับ ก็ถ้าได้ยังไงก็ เอาวิธีไปใช้กันได้ครับผม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเลียนแบบครับ <laughs> ต้องรอดูตอนเช้านะครับผมเพราะว่าก็ไม่เคยดักเหมือนกันครับไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ครับ ก็ดัดแปลงนะครับผมพอดีเห็นปูที่นาแถวนามันมีอยู่ครับ ก็เผื่อจะได้ไปทำน้ำพริกครับผมได้เยอะก็ มีคนสั่งครับผม กิโลละ หนึ่งร้อยบาทครับแถวบ้านไม่รู้ว่าที่บ้านเพื่อนๆกิโลเท่าไหร่ครับ ก็คอมเมนต์บอกกันครับผม แชร์ประสบการณ์ครับ อืม ดักไปแล้วครับ ดักน้ำแค่นี้ครับ ตื้นๆครับ
หมานหมาน
ต้องรอดูครับผม ไปครับ หลังต่อไป ลุยครับ ครับผม ถึงอีกหมายแล้วครับ จอดรถครับ ใส่เหยื่อครับ ก็ที่เลือกใช้เหยื่อไก่ก็ ปูเขาจะชอบกินพวก เอ่อ สัตว์ที่มันตายแล้วนะครับ พวกปลา พวกหนู พวกสัตว์ต่างๆ พวกตั๊กแตน พวกอะไรที่มันตายนะครับ มาตามน้ำมาอะไรอย่างงี้ครับ เราก็จะใช้ดัก ใช้ไก่มาดักนะครับ เพราะว่าไก่มันมีกลิ่นคาวนะครับ ก็อาจ มันก็จะอาจจะเข้านะครับ
น้ำไหลวะ
น้ำไหลแรง ไม้นี้จะอาจจะไม่ได้นะครับ พอดีต้องย้ายไม้ครับผม น้ำไหล ดักไม่ได้ครับ ต้องไปรอดู เปลี่ยนไม้ครับผม ขี่รถไปอีกหน่อยนึงครับ
เหตุผลทำไม
มา ขี่รถตาม มันมีช่องอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะเดินไปครับ มีมีช่องน้ำอยู่ใกล้ๆครับ พอดีตรงเมื่อกี้น้ำไหลครับผม เขียดเยอะมากครับ กลางคืนครับผม สัตว์ออกหากิน บรรยากาศทุ่งนาฝนตกครับ นี่ครับ ซาเล้งคู่ใจครับ ไปไหนไปกันครับ พังก็จอด <laughs> ดูสภาพทางครับผม ดูสภาพทางครับ ดูครับ
ไม่มีอะไร
นาน้ำล้นครับ นี่ ดักมุมในมุมนึงครับ
อืม
ดักมุมนาครับผม ตรงที่มันว่างๆ เอาที่ดักลงได้
มีเหล็กคันนี้นะ
น้ำเยอะ ปลาเยอะครับช่วงนี้ ก็อาจจะมีคลิปปักเบ็ดตกปลาให้ชมกันครับ เร็วๆนี้ครับ รอฝากติดตามด้วยครับผม ปลาแถวบ้านเยอะมากครับ ปลาช่อนปลาดุก วันนี้ก็ทำคลิปดักปูให้ดูก่อนครับ ชมก่อน ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่เคยลองไม่เคยทำเลยครับผม เป็นครั้งแรกครับ โอเคครับ เอาแค่น้ำตื้นๆพอครับอู้นะครับนุ่นๆขึ้นมาแล้วครับเยอะจริงๆครับปูนุ่นครับเดินอยู่นู่นครับ ลงน้ำไปแล้วครับตัวใหญ่ๆเลยครับ เสร็จครับตัวนี้ ไปครับรอครับ โอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับวันนี้ หมดทุกอันแล้ว ประมาณยี่สิบสองอันครับ ต้องรอดูตอนเช้าครับผมว่าจะได้ หรือว่าไม่ได้เพราะว่าลองเหมือนกันครับถ้าได้ก็ลองเอาไปทำตามกันดูครับ ถ้าไม่ได้ก็อย่าลอกเลียนแบบครับผม ครับนะครับ
โอเค
ไปดูตอนเช้าครับผม สวัสดีครับผมก็ พบกับตอนเช้านะครับบรรยากาศตอนเช้า นะครับบรรยากาศทุ่งนาตอนเช้า ก็จะพายามปูนะครับ ที่ดักไว้เมื่อวาน มากับเซียนหนานพอดีเซียนหนานติดธุระมาไม่ได้นะครับวันนี้ก็มา คนเดียวครับผมมายามคนเดียวแล้วก็ได้ตะกล้องมาใหม่ครับผม ก็ไปดูครับผมอันนี้จะเป็นหลังสุดท้าย ฝั่งนู้นจะเป็นหลังแรกนะครับ ที่ขับรถมา ก็ขับ ดักริมถนนแล้วก็ริมคลองนะครับก็ดูเรื่อยครับผมดูทีละอันทีละอันไปเรื่อยครับก็ไปดูอันแรกครับผม มาดูครับ ครับผมนี่จะเป็นอันแรกนะครับที่ดักอันสุดท้าย โอ้ได้ไม่ได้นะครับนี่ดูนี่ครับ ทุกคนครับ นี่ขึ้นมาเกาะข้างบนเลยครับ มองเห็นไหมครับนี่นี่ครับรูเขาครับ อยู่ริมน้ำครับ นี่ทุกคน กี่ตัวครับโอ้โหตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ได้กุ้งเลยครับ นี่ กุ้งก็ตัวใหญ่ครับ รอบนี้เท่าไหร่ครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับ นี่ผมที่ให้ดู นี่ ถือว่าหมานครับ โอเคครับไปอันที่สองกันครับ ครับผมนี่หลังที่สองครับ ริมทางครับ นี่มาดูกันครับมาลุ้นกันครับว่าได้หรือเปล่า โอ้ย เมื่อคืนนี้น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยครับ ตอนเช้ามาน้ำลดครับ อุ้ย อะไรครับ โอ้ ได้เหมือนกันครับแต่ได้มาเยอะเท่าอันที่แล้วครับ นี่ปูครับมีกบด้วยครับ กบตัวใหญ่มากครับ เข้ามายังไงก็ไม่รู้ครับนี่ กบครับ ปูได้สามตัวครับอันนี้ โอเค เก็บครับ ตรงนี้อีกหลังครับผมนู้นครับดักไว้ตรง น้ำลึกๆครับ ดูกันครับว่าได้หรือเปล่า โอ้ย โอ้โหทุกคน ดูครับ ใช้ได้ผลครับวิธีนี้ เหยื่อไก่ครับผม ที่ดักกุ้งครับผม นี่ ดูครับ อ่ะผมวางให้ดูชัดๆนี่ กล้องถ่ายดูชัดๆครับ นี่ครับ ไม่ต่ำกว่าสิบตัวครับผม ตัวสวยๆนะครับ กำลังทำน้ำพริกเลยครับผม หมานครับหวานหมานนี่ดูครับ สุดยอด โอเคครับผมต่อครับ นี่ครับปู พอได้นะครับตอนเช้า มองเห็นตัวเลยครับ นี่ครับ ตัวสวยๆเลยครับ ปูหน้าน้ำหลากครับผม มันนะครับอยู่นี่ ตัวมันมากครับ นี่อีกอันครับผม ดูได้หรือไม่ได้ครับ ยกเลย โอ้ครับทุกคน ทุกคนดูครับ โอ้โห เยอะมากครับ นี่ ใช้ได้ผลนะครับวิธีวิธีนี้ใช้ได้ผลครับ แถวบ้านเพื่อนๆ พี่ๆนะๆที่ไหนมีปูก็ลองทำดูได้ครับ นี่ดูครับ โอ้ ตัวสวยๆเลยครับเดี๋ยวผมเอานี่ใส่ไปข้างใน นี่ โอเคครับเก็บครับดูอันต่อไปครับ นี่ ลุ้นครับได้หรือเปล่า เชื่อ นี่ อุ้ยมีตัวครับ อุ้ยมีมองมอใหญ่ติดด้วยครับผม หมอเข้ามาไงไม่รู้ครับนี่ครับ โอ้ยดูตัวครับผมเอาตัวปูให้ดูครับ โอ้ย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 หนีบครับ นี่ ให้ดูตัวปูครับ นี่ ใสสวยครับ ตัวนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดตัวครับผม สิบสองตัวในมือครับ หนึ่งโลครับผม มีปลาหมอหนึ่งตัวโอเค ไปดูไม้ต่อไปครับ ครับผม อันนี้มีเอาไว้ในอันนึงครับผม มีน้ำลึกๆด้วยครับนุ่น ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับมาลุ้นกันครับ มาดูครับอันนี้จะได้กี่ตัวครับ หรือว่าจะไม่ได้เลยครับ โอ้ย นาอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ข้าวกำลังตั้งรวงครับโอ้มีตัวครับนี่ มีตัวครับ อุ้ยเยอะครับอันนี้ โอ้โหอันนี้เยอะมากครับทุกคน โอ้ เยอะครับ แสดงว่าปูชอบนาที่ข้าวเยอะๆครับน้าข้าวดีข้าวดีๆครับ น้ำดีๆครับ นี่ครับ อาจจะชอบอยู่นาที่มีข้าวดีๆครับ ชอบกินรวงข้าวครับผม นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอเคครับไปดู อันต่อไปครับโอ้วันนี้ได้เยอะครับผม เป็นครึ่งกิโลครับ โอเคครับถึงนี้แล้วครับ ตรงนี้อีกอันนึงครับผม ก็ขับรถไปเรื่อยๆเลยครับนี่ <laughs> รถของเราขับรถยาวไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้มีอันครับ นู่นครับ ไกลๆครับผมลงดูครับผมได้หรือเปล่า เหมือนจะมีตัวครับผมเห็นแล้วสองตัว มีตัวครับผมมีตัว นี่ ได้ครับผม นี่ครับ โอ้ย อันนี้กี่ตัวครับผมสองสี่หก แปดสิบตัวครับผม นี่แค่นี้ก็ถือว่าได้ครับผม ตัวเล็กก็เอาไปปล่อยครับตัวเล็ก เราจะไม่กินเขาครับผมยังตัวเล็กอยู่แต่ว่าก็ต้องเอาไปปล่อยอยู่บ้านนะครับผมถึงจะเอาออกได้ครับ โอเคครับ ต่อครับผม นี่ครับมองเห็นตัวปูเลย มองเห็นตัวปูเลยครับนี่ใกล้ๆขึ้นมาข้างบนเลยครับนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ไปดูเข้าไปได้กี่ตัว โอ้โหทุกคน ดูครับ หลังนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆเลยครับผม คัดเน้นๆครับ นี่ครับ โอ้ โอ้ยดูมันหนีบกันครับ ผมเอาให้ดูสักตัวครับตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ทุกคน ดูขนาดปูครับ เท่ากำปั้นครับผม บ้านเพื่อนๆตัวใหญ่ขนาดนี้ไหมครับดูครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผม นี่ ตัวใหญ่มากครับ มาใส่ไปเหมือนเดิมครับ ดูนี่ครับ โอ้หนักมากครับตัวใหญ่ครับ โอ้ยดูครับเน้นๆครับ สุดยอดครับผม ครับผมนี่อันสุดท้ายครับผม ทำหมายไว้ครับเอาไม้ทับไว้ เมื่อคืนน้ำถึงนี่ครับ เช้ามาน้ำเหลือแค่นี้ ตัวเดียวครับผม <laughs> หลังสุดท้ายไม่หมานครับ อันนี้เซียนนั้นดักครับผมหลังแรก นี่นะครับคนไม่หมาน มันก็เลยไม่หมานครับ โอเคครับผม หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปถึงบ้าน เดี๋ยวเทรวมให้ดูนะครับผมว่าได้เท่าไหร่ นี่ตอนนี้มาดูอยู่บนรถครับผม นี่ครับ นี่ปูทั้งนั้นครับ นี่ เดี๋ยวไปดูอยู่บ้านนะครับตอนเทใส่กระมังครับผมว่าได้เท่าไหร่ ไปดูอยู่บ้านครับผม ไปครับ ครับผมนี่ผลงานเช้านี้ครับผม นี่ได้เยอะมากครับ นี่ครับขนาดตัวปู ตัวใหญ่ๆครับผม นี่ ก็ฝากชมด้วยครับผม เดี๋ยวมีวิดีโอ อะไรคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ดูวิดีโอต่อไปครับผม ก็เช้านี้ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ